สวัสดีครับ ผมช่างวิน T&y สไตล์โมเดิร์น วันนี้เราอยู่ที่โครงการ สัมมากรคลองเจ็ดธัญญะนะครับ จบอีกหนึ่งหลังนะครับ โอเคครับเข้ามาดูด้านในครับผม หลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นเสาแต่งระแนงรัดเสา สามชั้นนะครับ ก็ด้านหน้าลงเข็มไมโครพาย ไอ สิบแปด ลึก โซนนี้ลึกอยู่ที่สิบแปดเมตรครับผมไม่ลึกมากเท่าไหร่ครับ เสาระแนงสองต้น หลังนี้ เป็น ไวนิล บวกฝ้าระแนงนะครับ ทาด้วยสี สวยๆเลยครับ หลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นแผ่นไวนิลนะครับบวกฝ้าระแนงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังก็มีครับผม ตามมาครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นโครงตัว L ใช้เท้าแขนนะครับ ยื่นมาหนึ่งเมตรห้าสิบ ด้านหลังที่ก็แบบ ลูกค้าจัดเต็มมากเลยครับยาวๆเลยครับอ้อมบ้าน อันนี้ระยะความยื่นออกมาหนึ่งเมตรห้าสิบระยะความปลอดภัย ทางวิศวกรยอมรับได้ครับผมตัวนี้ สำหรับโครง ฝ้าระแนงนะครับ หลังนี้ลูกค้าเลือก ต่อเติมเป็นใช้ โครงเท้าแขนนะครับยื่น มารับโครงหลังคา อ้อมบ้านเลยครับหลังนี้หลังนี้เจ็ดสิบสี่ตารางเมตรนะครับลูกค้าจัดเต็มมากครับ สำหรับโครงการ สัมมากรนะครับ คลองเจ็ดธัญบุรี สีแบบเข้ากับตัวบ้านเลยครับ นี้จะเป็นสีส้มอิฐนะครับ จะสวยมากจะตัดกับตัวบ้านหมดเลย สีส้มอิฐ โครงหลังคาของเรา จะซ่อนรางน้ำอยู่ด้านในนะครับรางรางน้ำเจ็ด เจ็ดนิ้ว หรือว่าท้อง สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ จุดลงจะอยู่ที่สามจุด ตรงนี้หนึ่งจุดสองจุดแล้วก็สามจุดทำไมถึงถามว่าทำไมเอาลงเยอะจัง เพราะว่าน้ำมาจากด้านบนหลังคาตัวบ้านหลังใหญ่นะครับ ตกลงมา ตรงนี้เราจะต้อง ใส่ท่อระบายน้ำเยอะหน่อยครับผมเพื่อไม่ให้รางน้ำ น้ำมันล้นออกจากรางแล้วก็จะซึมลงเข้าฝ้าเราได้ครับในอนาคตถ้าเรา ใส่ท่อระบายน้ำน้อยเกินไป โอเคครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น กล่องสี่เทิร์นหกนะครับสำหรับโครงของเรา อีกอย่างหนึ่งนะครับเฟรมด้านนอก กรอบด้านนอกของโครงสร้าง ของหลังคาของเราของ T&Y จะจะทาสีกันสนิมสองรอบ เพื่อไม่ให้สนิมขึ้นเร็วนะครับ ถ้าทารอบเดียว ถามว่าได้ไหม ก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่อะ ที่ว่าช่างทำไปแล้วอะผมสังเกตดูหลายๆโครงการที่ผมเข้าไปนะครับ จะเกิดสนิมสนิมขึ้นตามเฟรม ด้านนอก ทำให้ ดูแล้วมันไม่สวยแล้วก็อายุการใช้งาน มันเหมือนกับว่า สั้นลงนะครับของของเหล็กเหล็กเป็นสนิมนะครับ ตามมาดูด้านหน้าครับ
ใช้สีกันสนิมยี่ห้ออะไรคะ
สีกันสนิมเราใช้ของ ที โอ เอ ครับผม
ทุกอย่าง ที โอ เอ หมดเลยไหมคะ หรือว่า ลูกค้าเลือกได้
เอ่อส่วนใหญ่ทางร้านของเราจะใช้ยี่ห้อ ที โอ เอ ทั้งหมดทั้งเป็นสีจริงแล้วก็สีกันสนิม แต่ว่า เรื่องสีเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ บางโครงการก็จะเป็นของนิปปอนบางโครงการส่วนส่วนโครงการนี้จะเป็นของ ที โอ เอ ครับผมสมกร
อ๋อโอเคค่ะ
คองเกตธัญญะ ก็ลูกค้าเลือกเป็นโครงเข้ากับ ตัวบ้านนะครับ แล้วก็ส่งรหัสโค้ดให้กับทางช่างก็ สั่งทางร้านผสมมาให้จะออกมาเป็น โครงแบบนี้สีสวยๆแบบนี้ครับผม
โอเคค่ะ
ดูแบบกว้างๆครับ หลังนี้เจ็ดสิบสี่ตารางเมตรครับผมสำหรับ T&Y ได้มาดูแล บ้านให้ลูกค้าได้มาต่อเติมบ้านให้ลูกค้านะครับ ก็ ฝากขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ ที่แนะนำลูกค้าแล้วก็ที่ไว้วางใจให้ T&Y ได้มาต่อเติมบ้านให้ ก็ขอบคุณครับ